สวัสดีครับพวกจองลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ
มาแล้วง่ายเลยถอดก่อนบอ
ขณะนี้นะครับมีกบหลุดออกจากบ่อหนึ่งตัวนะครับผมเนาะ ตัวใหญ่เลยกบตัวเบลเลอร์เลยนะครับ นี่
เอา
เอา
เบ้อ
กบออกจากบ่อนะครับผมเนาะ
เอา เอา เอา
ในเสือโด
คือได้ว่ารู้ใช่ไหม
ต้องต้อนกบเสือโดไปไหนทำหน้าที่หน่อย
ต้องปกติผ่าต้องใส่หัวก่อนในน้องผ่าต้องอยู่ข้างใน
อ๋อมีพัดลมอยู่
เออ
อ๋อ
พัดลมอยู่ชุดนี้มีพัดลมอยู่ มีองค์
โทรศัพท์แม่คือบ่เห็นโทร นี่แบตเหรอ แบต
มีเมื่อวานชาร์จไว้เต็มเปี้ย ถ่ายคลิปไม่อยู่เมื่อวาน
ตกใจเลย เอาตื่น โอ้ อุ้ยตกใจ
ถอดชุดนี้แล้วแม่แล้วสิไป
แล้วเดียวค่าสุดรถ
ไปปวด ปวดเหี่ยว เหี่ยวใส่สุดแล้วไปให้ผู้ใดใส่ต่อหมดแล้ว
กบ กบปวดฉี่แล้วครับ อันนี้
ใส่ไหลสดเดี๋ยวมาแรงเด้อ
ไปหาอุ้ง หันไปหาอุ้งหันไปมันเปิดประตูเหรอ
โอ้ย ใครมอบให้ชุด
เหี่ยวบ่
เอฟ ซี อ๋อ
นั่นหน่อยสั่งมาโดยเฉพาะเลย
อ๋อสั่งมา โอ้โห
ฮะใครใส่แล้วก็มากอดเพิ่นจังสิเอาลูกผมมากอดเนาะ
กบเกโด
เออเออ
เพิ่นสิย่านบ่ มันคือกบอีหลีเนาะ
เออ
เหมือนเลยอ่ะชอบตา
ทำไมมันเหมือนกบมา
ชอบตา
หืมเป็นเหงื่อแตกแล้ว
เอาถอดก่อนถอดก่อน
จอยลงไปอีกกิโลหนึ่ง
เออเรือรถก็บวชได้สบาย
ลดหุ่นลดหุ่น
แอน จอยลงไปอีกกิโลหนึ่ง
กบลดหุ่นแล้ว
เชื่อเนี่ย เชื่อเชื่อ จอยอีก
เรียนบอก
เสียง
พัดลมพัดลม
เสียงดังอยู่ในดากอยู่ทั่ว
พัดลมไม่ด่า
พัดลมหรืออะไร
พัดลม
ในดากก็มีพัดลม
พัดลมนะไม่ใช่ผายลมนะ
เนี่ยสองอันน่ะ
พัดลมเพื่อที่จะพัดให้พองไงใช่ไหม
เอาเอา
ให้มันพองบอก
แม่นครับให้มันพอง
ให้ตัวกบ
ไอ้ไอ้พองแล้วก็ให้เย็นน้ำมาล่ะ ระบายอากาศ ถ้าไม่มีพัดลมก็โอ้โห
ถ้าผายลมนี่
อยู่บ่ได้ไปนี่สิล่มเหรอ
เป็นลม
ถ้าผายลมนี่โอ้โหลอกคราบแทบไม่ทันนะกบ
ดีนะตาดีนะ
แม่ต้องโดนบอก
ตาดีนะ
พัดลมแน่นะ
น้อยไว้บ่น้อย
ปุ๊บปุ๊บไปแก้ว
น้อย ออฟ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  ออฟออฟออฟ ออฟ ปุ๊บไม่แก้ว
เอาเลยเอาเอา เห็นทางบ่พี่นี่
โอ้ยเดี๋ยวเอาพัดลมมาเปิดตรงนี้นะ ไม่เป็นนั่งหัน
ใช่
คุกเลยคุกคุก
ทำอะไรแจ่วฮ้อนเหรอ แจ่วฮ้อนใช่ไหม
แจ่วเย็นไม่มีอากาศแบบนี้น่าจะแจ่วเย็น
แจ่วฮ้อนก็ได้
ผู้ใดสิกินแจ่วฮ้อนบอกมา
อากาศก็ร้อนยังจะกินแจ่วฮ้อนกันอีก
ค่ะ น้องน้องค่ะมัน พอกันกับส่งประวันที่หลังบ้านเลยค่ะ
เรา เป็นงามๆนะ
นะเอฟ ซี เนาะ
หลังจากกลับมาจากกรุงเทพแล้ว ก็จะมีอาการเป็นอย่างนี้ค่ะ ไอเดาเอาเองเด้อค่ะว่าเป็นผู้ใดอยู่นี่
มวนเปิ้นหลามือนี่ ส่วนไม่เกี่ยว
ด่า
บาตอนเขาอยากไปบนรถฟังเลยพี่น้อง
ด่า ด่ากบ เอาซื้อไปเดี๋ยวไปเอาอีก
ตายแล้วบอกว่าต้องมาตัดอีก
ตาไผ
มันตัดไป ผมผมมันความจำมาพ่อเมื่อกี้มันเลยตัดไป
มันห่อน มันห่อนมันบ่
ความจำมันพ่อ เลยต้องไปลบคลิปอันอื่นก่อนจังเลยทายก่อน
อุ้ย
ต้องมาถอดคลิป
อุ้ย
อย่าเด้อในมือเราถือมีดด้วยน่ะ เอาเอา
บ่กบบ่ได้ย่าน
เอา
ถ้าเป็นงูเนี่ยเสร็จแท้
เอา ทายากอยู่ มันก็ทายากอยู่ละ
จอนขาผาพร้อมนะ
จ้ะครับ
จะสั่นยาก
รับมีดก่อนสองอัน เพื่อจะทำการแล้วนะ
ฮะ
ยืดเต็ม
เหมือนกบ <laughs> ดูในกล้องเนี่ย
ยืดเต็ม
<laughs>
ยืดเต็มเบอร์
ว่ามันมีอันแนวเป่าลมข้างหลังมัน
ไอ้ดีถ้าฝนตกด้วยนะ
น่ารัก
มันจะดูดี มันบ่มันบ่คือสูตรแนวอื่น
ใครรู้ติ๊กต็อก
ลงติ๊กต็อก
แต่เหลือเชื่อตัวยังเล็กกว่าบ่าวอีสานอีกตะกี้นั่งคู่คู่กันตะกี้
นะขนาดตัวชื่อกบนะ
กบยังตัวเล็กกว่าอีก
ใช่เหรอ
อ๋อใช่เก้าอี้
จริงบริษัทลงเจ้าเจ้าลงไปยืนเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งเจ้าเจ้าลงยาไปไกลๆมึง บริษัทใหญ่กว่า อีหลี บริษัทว่าคิดคิดหนักแล้ว
เออโทรศัพท์ข้าง
ขอบคุณมากคิดนานค่ะสวัสดี
ข้างเลย
ค่ะ
มันฮ้อน
ใช่
เอาแล้วละทีนี้กบร้อนแล้ว
ไม่มีพัดลมไงเย็น
อ๋อ โอ้ชุดนี้เหมือนไอรอนแมนเลย มีพัดลมเรียบร้อย
มาซื้อให้เจหน่อย แล้วก็ชมประวันค่ะ ขอกันชมประวันนะคะทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง บ่าวโทษดูผอมไปเลย
อืมถ้าบ่าวบ่าวโทนใช่
กบเป็นยังบ้าท่วนไปดิ
แต่ถ้าบ่าวอีสานนี่ใหญ่กว่ากบ <laughs> จริง
แต่แต่จะหาย
<laughs>
เอฟ ซี มาจากไหนเนี่ย เอฟ ซี มาจากไหนอะเดี๋ยว
เขามารอบหนึ่งแล้ว
มาจากขอนแก่นเหรอ
อ่า
แมนคนมาถ่ายหลาย
ตาย จอยพอดีแหละ
น้ำหนักโลเป็นกิโล เพราะว่ามัน แล้วก็พอหลังจากนั้นกับมันกินน้ำหวานซะ
<laughs> โด โดไม่สนเลย โดไปไหนแล้วโด
เอาไปอีกแล้ว
อืม
เสือเนี่ยค่ะ
ขอเสื้อหน่อยค่ะนะ
ไปวะ
เอฟ ซี
มีบ่ มีพอเหลือไหม
ใส่ได้ครับ
ใช่
เบอร์สี่
โอ๊กสี่สิบสี่ไหมคะ
ใส่เลยเตย
สี่สิบสี่ก็เบอร์ L
ไปแล้วครับก็ ลงบ่อแล้ว นี่ เอาละครับ นี่มาบ่อแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> ไป กบไป โด กบออกจากบ่อแล้วโด โด นี่กบมาเร็ว นู่นโดอยู่นู่นนะครับ มาเร็วโด <laughs> โด โดไม่ทันโดมาเร็วโด มาเร็วโด <laughs> เอากับผมนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ผู้ใดเนาะนะครับผม เป็นกบ ติดตามเบิ่งครับ เอฟ ซี <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้ากับฝากติดตามจองเดียทีมลังบานน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> กบกบกบตกบ่อเกือบตกบ่อแล้วครับกบ <laughs> เกือบแล้ว เกือบกระโดดบ่อแล้วกบ <laughs> นี่กระต่ายครับผม นี่ครับ
ไปเบิ่งกันเด้อไปเบิ่งกันเด้อยางบ่ได้แล้วฮั่น เฮ้ย
เออเอาเอา
พ่อกบอีหลีบักเด้เนาะ